สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาติดตามการฟื้นฟูแบตเตอรี่คู่นี้กันต่อนะครับผมแบตเตอรี่ที่ทำการฟื้นฟูก็จะเป็นแบตเตอรี่รุ่นNS 110 ของ FB แล้วก็ N100 ของ GS นะครับผมอาการก็ตามที่ผมแจ้งไปในคลิปแรกก็คือ ลูกนี้เป็นแบตน้ำปกตินะขนาด 80 แอมป์ก็ เช็คค่าน้ำค่า CCA ก็มี ค่า IR ที่สูงนะเพราะว่าซัลเฟตเกาะเยอะแล้วก็ลูกนี้น้ำแห้งนะลูกนี้น้ำแห้งมาแล้วก็ แผ่นก็ขาวนะตามที่ได้เห็นในคลิปแรกไปนะวันนี้ก็ ทำการเติมน้ำกลั่นให้ได้ระดับทั้ง2ลูกนะลูกนี้ก็เติม ทิ้งไว้ประมาณ2ชั่วโมงนะก่อนที่จะมาคีบชาร์จตอนนี้ผมคีบไว้เฉยๆยังไม่ได้เปิดเครื่องนะ เติมน้ำกลั่นจากแบตเตอรี่ที่น้ำแห้งมาเติมให้ท่วมแผ่นแล้วก็ถึงระดับบนแล้วก็ทิ้งไว้นะยังไม่ต้องชาร์จทำอะไรนะส่วนลูกนี้ก็เติมให้ได้ระดับเหมือนกันนะแล้วก็เดี๋ยวจะลอง มาเริ่มต้นชาร์จกันนะเครื่องชาร์จที่ผมทำการคีบชาร์จไว้ก็เป็นเครื่องเชื่อมโมนะ เครื่องนี้ ตัวนี้เป็นของค่ายพงศักดิ์แล้วก็ตัวนี้เป็นของค่ายพี่พรนะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เราเติม น้ำกลั่นเข้าไปเนี่ย ค่าถอพอหรือว่าค่าความถ่วงเนี่ยจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราดูลูกนี้กัน เพราะว่า เราเติมนะเพื่อให้มันได้ระดับ แล้วก็เช็ค นะค่าถอพอดูอีกรอบหนึ่งนะ แต่น่าจะจืดลงแหละเพราะว่าถ้าเราได้เติมน้ำกลั่นให้ได้ระดับเนี่ยมันต้องจืดลง เห็นไหม เกือบแตะสีแดง นี่ นะ เกือบแตะสีแดงนะ ภาพไม่ค่อยชัดหน่อยโอเค ประมาณนี้นะ ต่ำลงนะจากตอนแรกที่เหมือนค่ากรดมันจะค่อนข้างไปทางเกือบเหลืองนะอันนี้ก็ยังเหลืองอยู่แต่ว่า เดี๋ยวเราชาร์จให้ซัลเฟต หลุดออกนะ พอเราชาร์จให้ซัลเฟตมันหลุดออกก็เดี๋ยวลูกนี้อาจจะต้องมีการปรับกรดเล็กน้อยนะถ้าเกิดว่าค่ากรดมันสูงชิดเหลืองเนี้ยก็เดี๋ยวต้องปรับกรดให้ลดลงแล้วก็ชาร์จต่อนะ วิธีการทำก็จะ ไม่ต่างกันนะในแต่ละลูกนะ ซึ่งอยู่ที่ว่ามันจะมีอาการมาแบบไหนกรดเข้มกรดอ่อนอะไรประมาณนี้ นะเดี๋ยวดูลูกนี้ลูกนี้ก็ เติมน้ำกลั่นไว้แล้วนะ อย่างที่บอกก็คือถ้าแบตมันมี อาการน้ำแห้งมานะไม่ว่าจะเป็นการใช้งานหรือจะไปคว่ำมาก็ดีนะพยายามเติมน้ำให้เลี้ยงตัวแบตเนี่ยไว้อย่างน้อย2ชั่วโมงนะ ถ้าเกิดว่าเราเติมแล้วไปชาร์จเลยเนี่ยยังไงก็ มีผลเสียตามมานะข้อแรกที่ผมเจอเลยก็คือแผ่นแตกจากแบตที่แผ่นสวยๆแผ่นดีๆพอเราเติมน้ำแล้วก็ชาร์จเนี่ย ผลที่ตามมาก็คือแผ่นแตกเลยนะอันนี้ก็มีแต่น้ำกลั่นเปล่าๆนะเพราะว่ามันอยู่แค่ด้านบนนะอันนี้เติมไปแล้ว นะเติมให้ได้ระดับไปตามปกตินะ ไม่ได้ไปเติมกรดไม่ได้ไปเติมอะไรเพิ่มเติมนะไม่ได้ไปเติม อย่างอื่นนอกจากน้ำกลั่นนะ หลายท่านก็สงสัยหลายท่านก็มีคำถามว่าแล้วไอ้ส่วนของตัว เคมีฟื้นฟูเนี่ยถามกันเยอะมากเลยนะ คือทั้ง inbox ก็ตามหรือว่าทั้งในกลุ่มก็ตามนะ คุยกันเยอะมากเลยเรื่องน้ำยาเคมีฟื้นฟูแบตเนี่ย ที่เห็นตาม Facebook เนี่ย ผมต้องเรียนตรงๆนะผมก็อยากจะทำคลิปเพื่อที่จะเอามา เป็นข้อพิสูจน์นะก็คือเดี๋ยวจะลองซื้อมานะทำนะ ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ก็พิมพ์บอกหน่อยว่าทำเลยนะมีประโยชน์หรือว่าใครคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ก็บอกไว้นะว่ามันไม่มีประโยชน์หรอกมันไม่ได้ผลแต่ผมอยากจะทำคลิปเพื่อที่จะสื่อนะไม่ได้โจมตีเพื่อที่จะสื่อว่า สิ่งที่เขาขายกันอยู่ใน Facebook เนี่ยมันมีทั้ง น้ำยาเคมีฟื้นฟูอะไรต่างๆเนี่ยผมก็คิดว่ามันต้องมีวัตถุประสงค์ของการทำ นะแต่ว่ามันต้องเป็นข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์หรือสิ่งที่เราจับต้องได้นะหลายคนก็มี ข้อมูลอยู่แล้วนะหลายท่านก็เคยทดลองแล้วก็ได้ผลไปตามที่เราเห็นนะแล้วก็รวมถึง ท่านสมาชิกอื่นๆที่เคยเอาข้อมูลมาแชร์ก็เป็นประโยชน์กับสมาชิกที่ยังไม่รู้นะผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยรู้แล้วว่ามันเป็นยังไงนะส่วนสมาชิกหน้าใหม่หรือว่าท่านที่ยังไม่รู้ก็ยังมีอีกมากนะผมก็อยากจะทำให้มันเป็นกิจจลักษณะเลยเดี๋ยวผมจะสั่งมาแล้วก็จะปิดบังยี่ห้อไว้นะเพื่อที่จะได้ไม่มีดราม่าทีหลังว่ายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ยี่ห้อ ABC ยี่ห้อ XYZ อะไรพวกนี้ การทำคลิปพวกนี้ที่มันต้องมีการพาดพิงหรือต้องมีการเขาเรียกว่าไงต้องมีการสื่อความหมายนะในทางบวกและลบ นะจะต้องมีการปิดบังยี่ห้อของน้ำยานะยี่ห้อของผลิตภัณฑ์อะไรพวกนี้ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถ้าเราไปเปิดเผยยี่ห้อแล้วเราไปพาดพิงหรือวิจารณ์เนี่ยมันอาจจะมีผลเสียตามมาด้วยนะเดี๋ยวผมจะทำนะเดี๋ยวขอความคิดเห็นหน่อยว่าทำหรือไม่ทำนะในคลิปนี้เลยนะทำเลยนะจะได้สั่งมาแล้วก็จะได้ทำการ ทดลองทดสอบให้ดูนะเดี๋ยวจะดูว่ามันมีข้อมูลตามที่เขาแจ้งไหมหรือว่ามีผลตามที่เราเคยเห็นหรือเปล่านะ ผมจะลองกับแบตเตอรี่ที่มันสภาพที่ไม่โอเคนะเดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะได้ไหมนะประมาณนี้โอเคนะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะ สำหรับลูกนี้นะ อ่ะพอดีรับลูกค้าหน้าร้านนะลูกค้ามาเปลี่ยนแบตกับผมเป็นมือสองไปนะเดี๋ยวลูกนี้เดี๋ยวจะทำการเริ่มต้นนะชาร์จฟื้นฟูนะผมจะใช้เครื่องเชื่อมโมของค่ายพงศักดิ์นะตัวนี้ นี่ ในการชาร์จแบตเตอรี่ลูกนี้นะแล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนการใช้เครื่องชาร์จฟื้นฟูเป็นตัวอื่นนะในการทำฟื้นฟูนะตามสภาพตามลักษณะงานนะอันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนนะเพราะว่าบางทีท่านมาดูคลิป EP นึงอ่ะผมใช้เครื่องนี้ทำไมมาใช้เครื่องที่ไม่เหมือนกันนะก็ต้องแจ้งไว้ก่อนว่าบางทีเราทำจนแบตมันมีอาการสมบูรณ์ก็เราก็จะใช้เครื่องชาร์จธรรมดาหรือว่าเครื่องชาร์จที่มันไม่จำเป็นต้องมีฟังก์ชันอะไรในการชาร์จเก็บงานนะอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการเปิดเครื่อง นะเปิดเครื่อง เสียบปลั๊กไว้แล้วนะตอนนี้แบตเตอรี่มีแรงดันอยู่ 12.3 นะ นี่ยังไม่ได้เปิด การทำงานนะยังไม่ได้เปิด volume ยังไม่ได้เปิดฟังก์ชันอะไรนะตัวนี้ยังปิดอยู่นะเดี๋ยวผมจะทำการลองเปิด ดูนะเปิดการทำงานแล้วก็ลองเร่งไฟดู นะเราดูโวลต์ขึ้นมาปุ๊บกระแสก็จะขึ้นมาตามนะ กระแสตอนนี้อยู่ประมาณ 8-9 แอมป์อ่ะ10 แอมป์ แรงดันอยู่ 12.9 ก็ปล่อยไว้ก่อนนะเนื่องจากว่าเป็นการ ชาร์จแล้วแบตเตอรี่มีอาการกินกระแสปกตินะเราก็จะปล่อยไว้นะส่วนกระแสจะขึ้นจะลงหรือแรงดันจะขึ้นจะลงก็ช่างมันนะขอให้กระแสอยู่ใน range ของการชาร์จอยู่ ประมาณ 8 แอมป์ 9 แอมป์นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูลูกนี้ ให้เดาก่อน การชาร์จครั้งแรกอาจจะมีอาการไม่กินแอมป์นะผมจะใช้เครื่องชาร์จของค่ายพิพรรุ่น Bubble Bee นะ ตัวนี้จะมี อาการหรือมีเอฟเฟกต์อะไรนะ เราต้องมาดูนะ สดๆเลยเอากันสดๆเลยนะบวกลบถูกต้อง ก่อนเปิดเครื่องนะเหมือนเครื่องเมื่อกี้เลยนะเอา volume ลงก่อน แล้วก็ปิดโหมดการทำงานของฟังก์ชัน ปิดการทำงานก่อนทุกอย่างนะ แล้วก็เปิดเครื่อง นี่เห็นไหมโวลต์ของแบตมีอยู่แค่ 1.6 โวลต์เอง นี่ตอนนี้แรงดันของแบตเตอรี่มีแค่นี้นะในการวัดเนี่ยมันไม่ขึ้นแน่นอนนะ ไม่ขึ้น 100% เทียบเท่ากับแบตเตอรี่หมด นะหมดโดยสมบูรณ์นะ ก็คือกดจมหมดแน่นอนนะเดี๋ยวจะลอง เปิดเครื่อง นะเปิดเครื่องการทำงานแล้วก็ลองดันกระแสปกติดูก่อนนะว่ามันมีปฏิกิริยาการกินกระแส ปกติไหมนะสังเกตดูโวลต์ โวลต์ฟาดขึ้นไป 17-18 โวลต์นะกระแสยังขึ้นอยู่แค่ประมาณ 0.4 0.5 ลักษณะนี้ถ้าเราดันโวลต์ขึ้นไปอีก กระแสถึงจะมานะกระแสถึงจะเริ่มมา หมายความว่าแบตลูกนี้มีอาการไม่กินแอมป์ พอเราเอาโวลต์ลงสุดเห็นไหม แรงดันของแบตเตอรี่ก็ลดลงนะเมื่อกี้ดันไปประมาณ 17-18 โวลต์แล้วก็ ปล่อยนะอันนี้ก็ลงมาเหมือนเดิมนะ ถ้าลักษณะนี้เราชาร์จด้วยเครื่องปกตินะเครื่องหม้อแปลงเครื่องอะไรก็ช่างที่คีบอยู่ แล้วเรารู้สึกว่าแบตมันไม่เก็บไฟเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนชาร์จเนี่ยกระแสมันไม่ได้กินนะคือแบตไม่กินแอมป์นะถ้าลักษณะนี้ต้องชาร์จให้แบตมันกินแอมป์ขึ้นไป เห็นไหม คือโวลต์อยู่ประมาณ16โวลต์แต่กระแสอยู่ประมาณแค่นี้ 0.5 0.6 แอมป์นะ เปิดแค่กระแสปกตินะผมยังไม่ได้เปิดฟังก์ชันโหมดความถี่ใดๆนะเห็นไหมดูโวลต์ ขึ้นไป17นะกระแสอยู่ประมาณ 0.9 นะลักษณะนี้ต้องเฝ้าดูนะต้องเฝ้าดูคือเราเร่งโวลต์ขึ้นไปสูงก็คือ overcharge มันแล้วเราจะให้กระแสเนี่ยมันดันเข้าแบตเตอรี่ถ้าโดยปกติส่วนใหญ่คือเห็นไหมถ้าเราดันโวลต์ด้วยแรงดัน ปกติทั่วๆไปไม่เกิน15โวลต์เนี่ยสักประมาณ13 14เนี่ยกระแสเขาจะวิ่งอยู่แค่นี้นะเนี่ยเครื่องชาร์จปกติเราจะดันอยู่แค่ประมาณไม่เกิน15ประมาณ14กว่าเนี่ยหมายความว่ากระแสเขาจะเข้าน้อยมาก นั่นคืออาการแบตไม่กินแอมป์นะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราจะดันให้มีกระแสสูง นะหรือว่าดันให้กระแสเข้าเนี่ยจะต้องดันโวลต์ขึ้นไปสัก16 17ในกรณีก็คือ17โวลต์เนี่ย16กว่า17เนี่ยกระแสก็จะมาประมาณแอมป์หนึ่งละ อาการอย่างนี้คือแบตหมดสนิทแล้ว ไม่กินแอมป์ด้วยนะนี่เห็นไหมขึ้นไป19 20แล้วแต่ลักษณะเนี้ยจะต้องค่อนข้างอันตรายเราจะต้องหมั่นมาดูนะไม่ใช่ว่าปรับแค่นี้แล้วเราไปนอนไปทำกิจกรรมอื่นแล้วไม่มาดูเลยนะกลับมาทีกระแสเนี่ยพุ่งไป 40-50 แอมป์โวลต์เนี่ยกระโดดไปอย่างเยอะ นะทำให้แบตเตอรี่พังมาก็เยอะผมก็เคยเป็นนะบางทีเราไม่ได้ดูเงี้ยพลาดไป2ชั่วโมงปุ๊บกระแสมา 40-50 แอมป์แบตนี่ร้อนจี๋เลยนะเห็นไหมเราดันขึ้นไปประมาณ18เนี่ยโวลต์ประมาณ18นะแล้วกระแสยังอยู่แค่ประมาณ 1.5 แอมป์หมายความว่าตอนเนี้ยผมขยับโวลต์ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยการกินกระแสก็จะเริ่มมานะให้มันมีการเขาเรียกว่าไงให้มันมีการเปลี่ยนแปลงหรือเป็นการสวิงทางแรงดันทำให้การกินกระแสเนี่ยเริ่มปรากฏขึ้นมานะในการชาร์จแบตเตอรี่ลูกนี้นะหมายความว่าถ้าเกิดผมดันไว้เท่านี้ แล้วก็อีกสัก10นาที15นาทีก็ค่อยมาดูนะแล้วค่อยมาปรับแรงดันลงในกรณีที่แบตมันมีอาการกินกระแสปกติเนี่ยตัวเลขของแอมป์ขึ้นไป5แอมป์7แอมป์10แอมป์อะไรพวกนี้แล้วก็เอาโวลต์ลงนะแล้วก็ชาร์จอยู่ประมาณแค่8 9แอมป์10แอมป์นะ10แอมป์ได้11แอมป์ได้เพราะว่าลูกนี้เป็นแบตเตอรี่ N100 นะ N100 ก็ชาร์จ 10% ก็อยู่ที่10แอมป์แต่ตอนนี้แรงดันก็ยังสูงอยู่เห็นไหมเพื่อที่จะดัน กระแสเนี่ยดันเข้าหม้อแบตเตอรี่นะแรงดันก็สูงกระแสก็เริ่มมานะเพราะฉะนั้นแล้วลองดันขึ้นอีกสักหน่อยนะเห็นไหม นี่คือข้อได้เปรียบของตู้เชื่อมโม ทุกค่ายทุกสังกัดที่เขา สร้างฟังก์ชันในการเร่งกระแสไฟนะ ในการชาร์จแบตเตอรี่ไม่กินแอมป์เร่งแรงดันไฟนะผมพูดผิดต้องพูดว่าเร่งแรงดันไฟเพื่อเอากระแสเนี่ย ยิงเข้าแบตเตอรี่นะเพื่อที่จะให้มันมีการกินกระแสในกรณีที่แบตเตอรี่ มีอาการไม่กินแอมป์หรือหมดสนิทมาแบบนี้แบบลูกนี้ คือน้ำก็แห้งไฟก็หมดนะหมายความว่าไม่มีการกินกระแสถ้าเกิดเราชาร์จปกตินะเห็นไหมเราปล่อยไว้งี้สักประมาณ10นาทีแล้วก็ค่อยมาดูเที่ยวมาดูนะอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันมีการกินกระแสปกติเราก็ปล่อยนะให้เครื่องมันทำงานต่อไปนะก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะปล่อยไว้งี้ก่อนนะแล้วก็ แล้วดูไปพร้อมๆกันนะ นี่ทำไปพร้อมๆกันนี่เห็นไหมลูกนี้ขึ้นไป 14.7 แล้วกระแสไปเท่าไหร่ กระแสอยู่ประมาณ7แอมป์นะถ้าดูจากเข็มนะ ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะเดี๋ยวผมจะเปิด slow pulse ขึ้นมานะ แล้วก็ปล่อยลงไปนะ ผมปล่อยลงศูนย์เลยนะสูตรของผมคือปล่อยลงศูนย์แล้วก็ ชาร์จอย่างเงี้ยปล่อยไปเรื่อยๆนะ ใครจะปล่อยลงศูนย์ไม่ปล่อยลงศูนย์ก็แล้วแต่ความถนัดนะผมคิดว่าแบตลูกนี้มันค่ากรดมาค่อนข้างที่จะได้ที่แล้วแต่ว่ายังไม่รู้ว่ากรดมันจะเข้มมากกว่านี้หรือเปล่านะถ้าเกิดว่ามันเข้มจนถึงสูงสุดแล้ว CCA ยังไม่มาหรือว่าค่าที่เราได้เนี่ยยังไม่โอเคก็ปรับจืดลงหนึ่งรอบนะเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกรอบหนึ่งนะในการปรับกรดนะเกิดว่าได้ปรับถ้าเกิดว่าไม่ได้ปรับก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจะชาร์จไปตามปกตินะแล้วก็ ปล่อยเครื่องชาร์จทำงานต่ออ่ะเดี๋ยวเรามาดูลูกนี้เห็นไหม กระแส ขึ้นไปแล้วนะจากแอมป์กว่าๆนี่ขึ้นไป2กว่าแล้ว นะเพราะฉะนั้นเราก็จะปล่อยไปเงี้ยกระแสมันยังไม่สูงแต่แรงดันยังสูงอยู่เพราะว่าเราจะต้องดันเพื่อที่จะเอาชนะซัลเฟตในหม้อแบตเตอรี่นะความต้านทานที่มันสูงนะซัลเฟตเกาะ ทำให้ความต้านทานสูงนะเราต้องดันแรงดันสูงช่วยในการชาร์จแบตเตอรี่ฟื้นฟูนะนี่คือการฟื้นฟูแบตเตอรี่ที่แท้ true นะ การทำงานกับแบตเตอรี่จะต้องมี เขาเรียกว่าไง มีการวิเคราะห์ตามงานวิเคราะห์ตามอาการแบตที่เราเจอนะ หากว่าอาการของแบตที่เราเจอเนี่ย มันมี อาการคล้ายๆกับแบตที่ผมทำก็สามารถนำวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้แล้วก็ไปปรับใช้กับงานของตัวเองนะถ้าเกิดว่านอกเหนือจากนี้อาจจะต้องมีการตั้งคำถามหรือสอบถามเข้ามาก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ทั้งทาง Facebook นะแล้วก็ YouTube แต่ YouTube เนี่ยผมจะเข้าไปดูนานๆทีนะผมอัพแล้วก็ออกมาเลยนะไม่ค่อยได้เข้าไปดูสักเท่าไหร่เน้นก็คือทาง Facebook นะชื่อผมเลยสุวัฒน์หนูคีรีนะหรือว่าค้นหาชื่อผมใน ช่องค้นหาก็ได้นะมีนะหรือว่าจะสายตรงเบอร์โทรก็ได้นะเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทร นะเบอร์โทรผมส่วนใหญ่ก็ ที่ จะโทรมากันก็คือจะไปค้นหาใน Facebook ซะมากกว่าแต่บางทีหาไม่เจอนะก็เดี๋ยวผมจะบอกเบอร์โทรให้นะ 080 813 0405 นะครับนะชื่อเบอร์ผมเองนะถ้าเกิดว่ามี ประเด็นอะไรที่สงสัยหรือมีคำถามอะไรก็โทรนะโทรได้ตลอดแต่ว่ารับตอนไหนก็แล้วแต่บางทีก็ว่างไม่ว่างยังไงก็อยู่ที่ตัวผมถ้าเกิดว่าโทรมาแล้วไม่รับเดี๋ยวผมจะโทรกลับเองนะถ้าเกิดว่าเป็นสายปกติเราไม่ได้รับนะอ่ะประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยว มาดูกันต่อว่าหลังจากนี้เราจะมีวิธีการฟื้นฟูแบตเตอรี่ 2 ลูกนี้กันต่อยังไงนะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ